นี่มันเปรตชัดๆ สวัสดีครับผมชื่อกัน ผมมีประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ผมเป็นคนที่ชอบทำโอทีเป็นประจำ เวลาเลิกงานโดยปกติของผมก็คือประมาณสี่ทุ่ม วันนั้นผมก็ทำโอทีตามปกติ หลังจากเลิกงานผมก็เดินไปหารถของผมที่ลานจอดรถ วันนั้นผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะลานจอดรถดูโล่งๆ ทั้งที่ปกติก็มีรถจอดอยู่หลายคัน ผมก็ได้แต่คิดสงสัยในใจ แล้วผมก็เดินไปหารถของผม ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปหารถของผมอยู่นั้นเอง ผมก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้าของผม ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าน่าจะเป็นพนักงานที่เพิ่งเลิกงานเหมือนกัน แล้วผมก็เดินไปถึงรถของผม ในระหว่างที่ผมกำลังจะขึ้นรถของผมนั้นเอง ผมก็มองไปเห็นผู้ชายคนนั้นเดินไปถึงรถคันหนึ่ง แต่แล้วผู้ชายคนนั้นก็มีท่าทางแปลกๆ ผมจึงมองสักพักแล้วก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ตอนนั้นผู้ชายคนนั้นมีลักษณะเหมือนตัวค่อยๆสูงขึ้น ตอนแรกผมนึกว่าตัวเองตาฝาด แล้วผมก็จ้องมองอีกสักพัก ผู้ชายคนนั้นก็ตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นผมถึงกับยืนตัวแข็งอยู่ข้างประตูรถ พอผมได้สติผมก็รีบเข้าไปนั่งในรถทันที ตอนนั้นผมกลัวเป็นอย่างมาก ยกมือไหว้พระที่อยู่หน้ารถ สวดมนต์บทไหนได้ก็สวดจนหมด แล้วผมก็นั่งหลับตาอยู่พักใหญ่ พอเริ่มตั้งสติได้ผมก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆมองไปที่รถคันนั้น ผลปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ที่รถคันนั้น ในระหว่างที่ผมกำลังจะออกรถนั้นเอง ผมก็มองไปที่กระจกมองหลัง ภาพที่เห็นทำเอาผมแทบช็อก ภาพนั้นก็คือ มีใบหน้าใบหน้าหนึ่ง ใหญ่กว่ารถของผมมาก ใบหน้านั้นจ้องมายังกระจกมองหลังรถของผม ภาพนั้นเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมา ปากเล็กจู๋ แล้วก็มีเสียงเหมือนนกหวีดออกมาตลอดเวลา ตอนนั้นผมหลอนจนช็อกหมดสติ มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่พี่ยามมาปลุก และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยทำโอทีอยู่ถึงสี่ทุ่มอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ